สำรวจตัวเองดูว่าที่ผ่านมาในชีวิตเราเนี่ย เรามีความสุขหรือมีความทุกข์มากกว่ากัน ทุกเรื่องราวทุกความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรบังเอิญเลย ล้วนเป็นวิบากกรรม ที่เราต้องเสวยทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรบังเอิญเลย ถ้าโยมถูกเขากระทำมา ให้แน่ใจได้เลยว่าเราเคยไปทำเขามา มันเป็นสิ่งที่เราต้องเสวย แล้วเราจะหลุดจากวงจรตรงนี้ได้อย่างไร ไม่มีใครสามารถไปตัดกรรมได้หรอก เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สติปัฏฐานสี่ก็ดี อานาปานสติก็ดี สามารถชำระบาปและอกุศลธรรมให้หมดสิ้นไปได้ แล้วโยมจะพบกับชีวิตที่มันเป็นอิสรภาพ